ครับทดสอบใครอยู่ในความถี่บ้างครับกลุ่มออฟโรดครับ มีเมนูแนะนำอร่อยมากว่าถ้าใครมาทางนี้ผมแนะนำเลยแวะแล้วสั่งเมนูนี้เดี๋ยวจะให้พี่นายลองชิม
อ่า อ่า โอเคนะครับภายในบริเวณร้าน นี่ ตัวคุณต่อยก็มานะ
นี่แนะนำเมนูก่อน
คุณอั๋นอ่า
อันนี้ชูชีปลาคังนะครับปลาคังส่วนใหญ่เนาะก็จะสั่งแบบไม่ทอดนะครับ
อืม
เขาจะทอดก็ได้ทอดเขาก็ทำให้ ทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะครับ
นี่คือกระเทียมนะ
นี่คือกระเทียมอย่างเดียว
แต่เราก็เทียมกับเนื้อปลา
ทริปสำรวจ แต่พี่โจ
ตะพี่โจ
ครับชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียน
ตำบลแม่ต้าน อำเภอ ท่าสองยางจังหวัดตาก
ตากไม่ตลาดไม่มีรอเรือครับไม่มีรอเรือ
ไม่มีรอเรือใช่ไหม
ช่างเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีช่างเที่ยวนะครับสวัสดีสมาชิกทุกๆคน
ครับผม
ที่ติดตามช่างเที่ยวนะครับ
ครับ
วันนี้ผมพาช่างในไปเที่ยว
ไปเที่ยว
นะครับ
เออเอ้ยจะเรียกอะไรอ่ะจะเรียก
ก็พาช่างเที่ยวนะ
เออพาช่างเที่ยวครับเออ
เออพาช่างเที่ยว
วันนี้ก็ มีเขาเรียกว่าเป็นเกียรติครับ ที่สำหรับทีมออฟโรดอ่าไม่รู้ชื่อทีมอะไรนะ
ผมทีมสมายครับแต่ตอนวันนี้มีหลายกลุ่มแหละ
ทีม ครับผม
ก็กลุ่มละสองสามคันอะไรเงี้ยครับก็ไปร่วมกัน
เออ
อันนี้เป็นงานสำรวจโรงเรียนนะครับในในป่าในเขาเนาะ ก็จะมากันหลายๆกลุ่มมาช่วงที่มาทำร่วมกันแหละครับ
ครับ
เราไม่ได้ออกกันมานานละ ครับ
ตั้งแต่โควิดเนาะ
ใช
ก็คือ่ตอนนี้เริ่มปลดล็อก เริ่มอะไรดีขึ้นก็โอเคได้ทำกิจกรรมกัน
ครับ
ก็เป็นทริปยาวที่สุดของช่างเที่ยวครับ สามวัน
สองสองวันครึ่ง
สามวัน เอ้ยสองวันครึ่งสองคืน
อ่าเพราะวันนี้เราออก
เออ
เราออกเที่ยงแล้ว
วันนี้เราออกเที่ยงแล้วจาก
นะครับ
ศรีราชา
วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมีแต่โปรแกรมกินอ่าเรากลางวันเรากินไปแล้วนะ insert ภาพ
กิน เออ
insert ภาพมื้อกลางวันหน่อย
อ่ะดึงมา ดึง ดึงภาพมา
ดึง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามีตั้งเป้าไว้แล้วมื้อเย็นเราจะไปกินที่กำแพงเพชรนะครับ
อ่า
กินกินอย่างเดียวกินแล้วก็เข้าที่พัก
กินอย่างเดียว ครับ
นอนเช้าพรุ่งนี้ค่อยไปว่ากันไปลุยกันครับ
เช้าค่อยลุยกัน ปลายทางก็อยู่ที่ อ่า ท่าสองยางครับ
ท่าสองยางแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
อืม พูดถึงว่าชิวนะ แต่ เวลาการเดินทางก็น่าจะประมาณสิบ นะ
ก็ได้อยู่
สิบชั่วโมง
ประมาณ
สิบเอ็ดชั่วโมงอะเผื่อชิวๆ
เก้า เก้า เก้าถึงสิบชั่วโมง
อ่ะ เก้าถึงสิบชั่วโมง
เราบวกกินข้าวกินข้าวด้วยแล้วก็สิบชั่วโมงแหละ
เออ
ประมาณนั้นครับที่เดินทางประจำแล้วก็จะไปช้าช่วง
ก็
ตากไปแม่สอดแม่สอดไปท่าสองยางอะไรประมาณนี้แหละครับ
ครับ เดี๋ยวจะเก็บภาพสวยๆ ไปให้ชมกัน
ระหว่างทางเนาะ
อ่ะ
แต่ช่วงนี้ตากแม่สอดเราน่าจะมืดละ
ใช่
ช่วงนั้นอาจจะได้ไม่ได้ภาพละ
อืม คงจะได้ภาพก็พรุ่งนี้เช้า
ครับ
พรุ่งนี้เช้าก็จะ ขึ้น นู่นแหละ ขึ้นสู่ยอดดอยแล้ว
ไต่ดอยกันแล้วพรุ่งนี้จะไต่ดอยกัน
<laughs> เออไต่ดอย ดู
ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าฝนมันจะตกหรือว่าจะฝุ่นนะครับ แต่ถ้าเราเอารถแบบนี้มาก็ควรอยากให้เป็นฝน
เออ อยากเจอฝน อยากเจอฝนครับ
ครับ
ดูซิว่ารถไม่ได้ลุยมานานจะเป็นยังไง <laughs> แต่ยังไงก็คอยติดตามกันนะครับผม
ครับติดตามตอนต่อไปครับว่าเราจะถึงไหนเดี๋ยวัมีอะไรให้รีวิวต่อครับ
ตอนต่อไปคร บ โอเคครับผม ความมุ่งมั่นของ คนละครับ
อ่า สอบครับทดสอบใครอยู่ในความถี่บ้างครับกลุ่มออฟโรดครับ
เรียงเมืองนครสวรรค์แล้วครับ
โอเค เราเข้าเลี่ยงเมืองกัน
อ่า
เราไปในเมืองรถมันติดไฟแดงเยอะ
รถมันติด อืม ติดแน่ขนาดอยู่ตรงนี้ยังรถเยอะเลย นี่ป้ายนครสวรรค์ จากนี้ไปกำแพงเพชรกี่กิโลครับท่านโชเฟอร์
เอ่อจากนครสวรรค์ไปกำแพงเพชรประมาณหนึ่งร้อยกิโลครับ
หนึ่งร้อยกิโล
ใช่หนึ่งร้อยกิโล
ใช้เวลาอีกประมาณ
อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ชั่วโมงหนึ่งโอเค
ก็ประมาณสี่โมงเกือบห้าโมงเนาะสี่โมงสี่สิบ
ครับ
ก็น่าจะได้เวลาทานข้าวกันอีกรอบหนึ่งหิวหรือยังไม่รู้
โอเคครับ <laughs> ยังไม่หิวเลย
โอเคแต่ อยากกินอ่ะอยากกินปลา
<laughs> เออ
มีเมนูแนะนำอร่อยมากว่าถ้าใครมาทางนี้ผมแนะนำเลยแวะแล้วสั่งเมนูนี้เดี๋ยวจะให้พี่นายลองชิม
เออ อ่า โอเค
ครับ
เดี๋ยวเราไปรีวิวที่ร้านกันแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
โอเคครับ โอเคออกจากนครสวรรค์มานิดนึงครับ แวะเติมพลังงานรถก่อน
อ่า
พลังงานคนยังเหลือเยอะ
หมดแล้วเหลือเหลืออยู่ครึ่งขีดครึ่งขีดนิด
ก็จาก ตัวนี้บอกว่าเก้าสิบกิโล ปั๊มที่เราใช้ก็เอสโซนะครับผม
ๆเอโชเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ เอ็ม ร้อยห้าสิบช่วงนี้เขาแจก
ใช่
เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ใช่
ไม่รู้จะไปไหนเลยกินก็ไม่ได้
ร้านแอร์เต็มไปหมดแล้วอ่ะ เพราะว่าไอ้ฝนเราไปทิ้งไว้ให้
<laughs> โอ้ปั๊มใหม่เอี่ยมเลยฮะ
นะครับ โอ้ยปั๊มใหม่ โอเคครับเราก็ใช้ปั๊มประจำแล้วแหละเอสโซ ถ้าหาไม่ได้ก็คงจะเป็นปั๊มอื่นแต่หาได้ก็ ห้องน้ำมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ้าตอนนั้นมันดีเซล แล้วป้าไปจอดรออะไรตรงนั้นน่ะ
ป้าก็เติมดีเซล รถรุ่นใหม่ครับ
<laughs> มอไซค์ มันมีแต่ดีเซลนะป้าตรงนั้นน่ะ
ของเขาสี่จังหวะป้าเติมหกจังหวะ
ป้าเติมดีเซลจริงเหรอ
เออ <laughs> ป้าป้าบอกกูขอโทษ
โอ้โห อ๋อเติมในถังเปล่า
เออขอโทษเห็นแดงแดงเขียวเขียว
ห้องน้ำอยู่นู่น
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
โอเคครับเดี๋ยวไปรับ
ครับ ฝั่งซ้ายมือเราสังเกตนะครับฝน ดำมืดเลย
ดำมืดเลยเดี๋ยวขอดูใน
เออ นี่
แมป
ดำมืดเลย ดูดิอ่านเขาจะประสบความสำเร็จกับฝนหรือเปล่า
<laughs> ผมประสบความสำเร็จกับฝนแล้วเพราะเมียผมชื่อฝน
เออใช่ใช่ เออฝนมันไม่มาดิมันไม่ไม่
เออ
ตอนนี้ก็เข้า ตอนนี้เขาเรียกตรงไหนแล้วเนี่ย
อ่า อะไรวะ
ใกล้แล้วแหละอีก ประมาณสักเจ็ดสิบกิโลครับจะเข้ากำแพงเพชร นี่ นี่ไง
นี่เรดาร์ฝนนี่ไง
ไปดาวฝน
เรดาร์ฝนมันอยู่แถวนี้เอง
มันไม่ไปแถวเราเนี่ย
แต่ที่เราจะไปอยู่แถวนู่น
โอ้
ยังยังมองยังโล่งๆอยู่ <laughs> แต่ก็มีมาเออเมื่อใจชื้นกว่าเมื่อเช้า
เออหน้ามัน เออ ใจชื้นเออ
เมื่อเช้านี่โล่งเกิน <laughs>
เออ
โอเค
โอเคครับ อัปเดตให้เรื่อยๆตรงนี้มีอะไรมีไฟแดง
เออตรงนี้มันอะไรวะ
รู้สึกจะมีเออ
ตลกบาทมั้ง ใช่ไหม
สลบบาทใช่ไหม
เดี๋ยวดูชื่ออ่าตลกบาท
ใช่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 สลบบาทครับ แยกสลบบาท ข้างหน้าจะมีเบี่ยงซ้ายนิดนึง
ไม่รถอะไรอ่ะ ซี อาร์ วี ตัดกระบะ
นี่เออ
เท่เว้ย
เฮ้ย เจ๋วว่ะ
แจ๋วว่ะผมเอาไป
เออ
เอาคันไหนไปตัดกระบะมั่งดี
เออ
<laughs> อยากได้กระบะอยู่
เจ๋วว่ะ
พี่ม้วนไม่เป็นกระบะไหม
เออ แม่เข้าใจทำเข้าใจทำ ไหนไหนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าให้ให้เขาแซงกันไปก่อนให้เขาแซงกันไปก่อน
เออมาแล้วมาแล้วอ่า
อ้าว
นี่ครับโอ้โห
เราจะดู
สวยงามสวยงาม
ดูสีด้วยนะ
เออ
เป็นเลียนเอฟเฟกต์
โอ้โห ทะเบียนดูสิ
เออบอบอสี่ที
เออทะเบียนเออทะเบียนสวยงาม
เพชรบุรี
นะ
อ๋อ
โอ้มาจากทางใต้นู้นนี่
เออแล้วคันนี้เขาย่นตูดเข้าไปนู่นเลยนะอันนั้นมันตูดเดิมนะ ใช่ไหม
มัน มันตูดเออมันต้องย่นนะเพราะว่า
เออมัน มันเหมือนตูดเดิมมันอะ
เออเพราะว่ามันต้องมีเบาะอยู่ทางนี้นึงดิ
เออ
อันนี้มันเป็นเหมือนปิกอัพเลย
เออเท่ว่ะ
มันปิกอัพหัวเดียวเลย เออเขาย่นเออหรือ
ทำสวยนะ
เออทำสวยอ่ะ
อ่ะ
สายช่างก็ยังงงเลยครับ
เออ <laughs> ช่างช่างเที่ยวก็งง <laughs> เซียวีกระบะ
เออ เอาละ เออช่างเที่ยวงงครับ เออ สวยสวยหรือมันมีตัวนอกอ่ะ
ไม่ไม่มีนะ
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเนาะ
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะไม่เคย
โอเคครับ
เพิ่งเห็นครั้งแรกอ่ะ
ใครใครมีข้อมูลก็
ในชีวิตเนี้ย
ได้คอมเมนต์หน่อยครับ สงสัย
เออแต่ดูจากสีดูจากอะไรน่าจะรถทำนะ
เออ น่าจะรถท
ไม่ใช่รถ standard อะ แล้วก็เหมือนจะยกช่วงล่างให้สูงขึ้นนิดนึงด้วย
ำเข้าใจทำ โอเค ช่วงนี้ก็ทำถนนด้วย เหลือเลนเดียว
เดี๋ยวเลนเดียว เป็นกวาง
อืม
กวางเลนเดียว
วางเลนเดียว
<laughs> อ่าหมดแล้วเดี๋ยวขยายแล้ว
ช่วยช่วยเออช่วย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 คุยกันไป อีกระยะทางอีกไกล เดี๋ยว
เรามีเป้าหมายเทียนิดเทียนิดไงเดี๋ยวเรามีเป้าหมายร้านอาหาร
อืม ใช่
อีก ไม่ถึงไม่น่าจะถึงหกสิบโลแล้วมั้ง
ไกลแล้วไกลแล้ว ใครได้จะได้กินมื้อค่ำแล้ว
มื้อเย็นมื้อเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวมีมื้อค่ำต่อเลย
มื้อเย็น เออ มื้อ มื้อดึกอะถ้าไม่ถึงนู่นอะ
เออ
เป้าหมายน่าจะ น่าจะไม่ต่ำกว่าสี่ทุ่ม
อืมก็เป็นไปได้ที่จะเร็วกว่านั้น
เออ น่าจะเร็วกว่านั้น ถ้าไม่ติดขัดอะไร
ครับ
เพราะว่า มากันเนี่ยไม่ค่อยได้พักเลย พักปั๊ม พักทานข้าวที่มอเตอร์เวย์เออ
อ่าแล้วก็เติมน้ำมัน
แล้วก็เติมน้ำมัน เมื่อกี้เติมน้ำมัน
ครับ
แล้วก็อีกนิดนึงก็แวะทานข้าวเออ
ครับ แล้วก็กินข้าว <laughs> คนกินรถกินคนกินรถกินอยู่เงี้ยเนาะ
แล้วก็น่าจะยาวแหละ เออ วิถีวิถี วันนี้ชิวๆ พรุ่งนี้ค่อยอดอดอยากอยากๆเออ
ไม่อดอยากนะพี่เดี๋ยวดูดูในเสบียง
โอ้ยเสบียงเขาเตรียมมาให้เต็มเลยครับ
เออดูเสบียงกัน
เราไม่ต้องกลัวเรื่องอดอยาก
อ่ะ แม่ แม่บ้านเขาเตรียมกันให้เขากลัวอด
ใช่ ยิ่งกว่า เอ็ม เค มาอีกโอ้เอาอะไรมั่งก็ไม่รู้
เออว่าใส่อะไรมาให้มั่งก็ไม่รู้บอกชาบู
เออ
ชาบูมื้อเย็นนะเดี๋ยวมีไข่อะไรมื้อเช้าอีก
เออใส่มาให้ทุกอย่างยกเว้น ยกเว้นแก๊สกระป๋อง
ผมเอามาเต็มเลย รู้สึกน่าจะมีห้ากระป๋องอะตอนนี้
ใช่ไหมเออ ถึงไหนแล้วครับ จะถึงแล้วใช่ไหม
อันนี้เรากำลังจะถึงแยกทุ่งเศรษฐีนะครับตรงเนี้ยไฟแดงหน้านี่คือแยกทุ่งเศรษฐีก่อนถึงกำแพงเพชรเนาะ
อ่าฮะ
ที่เขาจะแยกที่จะไปพิษณุโลกนะครับ ก็ ข้างหน้าก็จะมีร้านอาหารชื่อร้านว่ากินปลาทุ่งเศรษฐ
อื
ี
ม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เอ้ยเราช้าเกินกว่าเวลาเนี่ยห้าโมงแล้วเนี่ย
ห้าโมงห้าโมงมันมันร้อยหน่อยๆไง
เออ
ตอนแรกก็คิดว่าร้อยหนึ่งมันร้อยสิบกว่าโล
นะแต่งั้ นชิวๆครับ เพราะว่ามันมีทำถนนบ้าง มีอะไรบ้าง แล้วความเร็วก็ให้แค่เก้าสิบ
เออเราก็วิ่งเก้าสิบเนาะ
อืม
เราก็วิ่งเก้าสิบเนาะ
เออ แล้วก็วิ่งแค่เก้าสิบแหละ ร้อยเก้าสิบเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> วิ่งมาแค่ร้อยนิดๆครับเออ
นี่นี่ร้านกินร้านอยู่เนี่ย
อ๋อครับ
เห็นเขียวๆนิดนึงไม่เขียนมีคำว่าเปิดนั่นน่ะ
อ๋ออ๋ออ่าอ่านั่นแหละครับนั่นแหละครับมือผมปลายนิ้วผมปลายนิ้วผม
อ่าแล้วก็มีป้าย อ่าต้นไม้บังนิดนึงคำว่าปลาโผล่มา
เออ มีคำว่าปลา
แล้วก็มีคำว่าเศรษฐีโผล่มา
ถ้าได้กินแล้วจะเป็นเศรษฐีเออแวะกินหน่อย
อืม กินนะสิกินนะสิ
อืมกินนะสิกินนะสิแต่แต่อย่าสั่งเยอะนะครับกินนะสิสองคนกินไม่หมดนะครับ
ฉันจะเป็นเศรษฐี <laughs> เฮ้ย เมนูเด็ดๆเลยนะที่ผมชอบที่ต้องสั่งเลยนะ
เออ
อ่าชูชีต้องมีสองจานมีแบบทอดกับไม่ทอด
เออเออเออโอ้โห
แล้วก็ ทอดกระเทียมที่เหลือให้ที่พี่สั่งมา
เออพองั้นแค่นั้นแหละ
<laughs> แต่จานเขาไม่ใหญ่นะจานเขาเล็กๆจานเปเล็กๆเป็นแบบจานเหมือนร้านข้าวต้มอ่ะ
เออ เออ อ๋อเดี๋ยวอาจจะสั่งเป็นแบบน้ำน้ำสัก
อ่า อ่า
ถ้วยหนึ่งซดน้ำแค่พอแล้ว
ได้ จานเขาไม่ใหญ่
เราเออเพราะ ไม่ค่อยเป็นสายแหลกเท่าไหร่
ไม่ค่อยแสแหลกใช่ไหม
<laughs>
นี่แหละ
โอเคครับเนี่ยเลี้ยวมาแล้วร้านปิด
ร้านอยู่นี่เปิดเปิด <laughs> จอดที่จอดอยู่นี่
เอาละ <laughs> จอดรถข้างหลัง หัวมุมแยกครับจำง่าย
ตรงแยกทุ่งเศรษฐีเลยครับ
ๆอ่า อยากจะรู้ต้องมาลองครับ
เอ้ย เอาหน้าทิ้ง
พ้นหลังคาเราไหมอ่ะ
มันมีเสาวัดระยะอยู่นะ
โอเคเดี๋ยวไม่ใช่มาลื้อหลังคาให้เขานะ
อืม แค่นี้แหละ
ไปลงไปกินข้าวครับ
โอเค
ต้มต้มเดี๋ยวหาต้มต้มก่อน เมนู อืม เออทำไมจะโง่ขนาดนั้น เฮ้ย
อืม
อันอันเอาปลาอะไรนะมึงเนี่ย
ปลาคังหนึ่ง
ปลาคลัง
ปลาเทโพมีไหม
กินปลาคลัง
นี่อะไร
ปลาคลังต้ม
เอ้า
ต้มต้มยำ
ชูรี่ทั้งนั้น
เออ มีป่ะมันก็ต้องมีดิมีปลาคังอ่ะ
มีครับมี
เออ ก็เนี่ยแบบอีกอย่างหนึ่งพอแล้ว ต้มยำปลาคังน้ำใส ชิวๆสองคนสามอย่าง
สามอย่างที่ไหนล่ะ
กี่อย่าง
ปลา อีกอย่างหนึ่ง อืม
อะไรอีกอย่าง
ปลาปลาเทโพทอดกระเทียม อืมปลาโปเทอะ
อืม โอที
<laughs>
ตั้งนานแล้วต้มยำปลาคลัง อันนี้เป็นเมนูพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันเขาชอบ ทอดทอด
มีทอด
เทโพ
อ่าเทโพทอดแล้วก็ อ่าปลาคังไม่ทอด เรื่องที่สรุปเขาเข้าใจที่ผมพูดไปไม่รู้
เข้าใจเข้าใจแล้ว แกมาถามพี่ก็งงอยู่อันไหนทอดไม่ทอดวะ
ปลาคังมันต้องกินแบบหนังหนึบๆนิดนึงอ่ะอืมมันต้องไม่ทอด
ครับ หนึบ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 ใช่
เทโพเอาไปทอดอร่อย
อืม นะครับไปบริเวณร้าน นี่ ตัวคุณต่อยก็มานะ วันนี้
นี่แนะนำเมนูก่อน
คุณอั๋นอ่า
อันนี้ชูชีปลาคังนะครับปลาคังส่วนใหญ่เนาะก็จะสั่งแบบไม่ทอดนะครับ
อืม
เขาจะทอดก็ได้ทอดเขาก็ทำให้ ทอดหรือไม่ทอดก็ได้นะครับ
แต่ปลาพวกเนี้ยมันเราต้องการหนังหนุบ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 อืม
มัน มันเป็นปลาหนัง นะ อันนี้
ซูชิอ่ามาแล้ว
อันนี้ชูชีเหมือนกัน สั่งมันสองชูชีเลย
อ่า
เพราะว่าชอบมาก อันนี้เป็นปลาปลาเทโพเนาะอันนี้เอาไปทอดก่อนนะครับ แบบนี้ก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง
อืม
เลยให้ให้ทานสองแบบเลย แต่เนี้ยปลาคังปกติน้ำมันจะไม่ค่อยมีนะจะเป็นน้ำแบบนี้ อันนี้น้ำเยอะไปนิดนึง <laughs> ปกติจะเป็นอย่างเงี้ย
วันนี้ก็ ต้มยำปลาคังแสดงว่า
ต้มยำปลาคังนะครับ เหลืออีกเมนูหนึ่ง
อะไร
ทอดกระเทียม
อ๋อ
ที่พี่จะเห็นว่ามันทอดกระเทียมจริงๆ
อืมมีแต่กระเทียมไม่มีปลา
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
<laughs>
ยังไม่มายังไม่มา
ยังไม่มา
อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวกลุ่มหนึ่งกำลังเหลืออีกแปดสิบโลแต่ไม่รอละเดี๋ยวกินกันคนละรอบ
ไหนกู เออ <laughs>
อีกคันนั้นสามคน
ก็พูดง่ายๆว่าแก๊งนี้เขามาเขาแวะในร้านเนี้ย
<laughs>
<laughs> ไปสามชุดแล้วพี่เขาบอก
เออไปสามไปชุดที่เราชุดที่สาม
เออ เออเนี่ยเราชุดที่สาม
เราชุดที่สาม
เอออ่าเด็ดจริงไม่จริงก็ดูเอาครับ
<laughs> ลองดูลองดู
เออ
แต่ต้องให้ช่างเที่ยวชิมดู
อืม
<laughs> มาแล้วเมนูสุดท้าย
มาแล้วเมนูสุดท้าย
อ่าครับ นี่
อืม
ปลา
เอานะ
ทอดกระเทียม
ข้าวน้อยๆกับเยอะๆลองกันอะไรเนี่ย
ทอดกระเทียมจริงๆแล้วดูเนี่ยกระเทียมเป็นก้อนเลยเห็นไหมเนี่ย
อืม
กับปลากระทอดกระเทียม
ก็คือนี่
ลองดูเอาเลยครับลุยกันเลย
อ่ะเราลุยครับผมก็ลุยแล้วนะไม่รอแล้วนะ
ได้เวลาลุย เดี๋ยวให้ชิมก่อนเอามาก่อน
เออ
ให้ลุงชิมก่อนนะ เดี๋ยวนะ
เอาเมนูไหนก่อนดี
เอาเมนูไหนก็ได้
เอานี่เอานี่อ่ะ
ชิมก่อน อ่า อันนี้แบบ น้ำแบบไม่ทอด
อืมหนังหนังโอ้โหหนังหนัง
อ่าหนังหนัง อันนี้แบบทอดนะครับเดี๋ยวนี้ อ่าให้ลุงชิมก่อน วันนี้พา
อ่ะน้องอะไรนะ
พาช่างกิน พาช่างกินพาช่างเที่ยว
อืม
<laughs> อ่าอันนี้แบบแบบไม่ทอดนะครับลองชิมแบบทอดดูมั่งอ่ะ
อืม
ทำไมผมถึงต้องสั่งมันสองแบบ
อืม อืมอันนี้ จะออกหวานหวานนิดนึง
อ่า
แบบมันเป็น
อันนั้นเหมือนผมว่า
ลุงชอบลุงชอบ
อันนี้น่าจะน้ำเยอะอันนี้
อืม
ปกติเขาจะแห้งๆอย่างเงี้ยแหละ มันจะคั่วๆแห้งๆนิดนึงอ่ะผมว่ามันจะมันจะดีกว่าน้ำน้ำนะ
อืม อร่อยใช่ใช่
อ่าลองชิมอันนี้
อืม
ข้าวกระเทียม
อืม
ก็ไม่มีอะไรนะกระเทียมกับปลาทานพร้อมกันเลยแล้วก็น้ำจิ้มซอสหน่อย
อืม อืม มันมันเป็นทอดกระเทียมจริงๆนะ
อันนั้นกระเทียมอันนั้นกระเทียมอย่างเดียวเลยนะไม่เอาปลาเลยเหรอ
อืม เอ้า โอ้ไม่ได้ใส่แว่น
ไม่ขอเนื้อปลาด้วยนี่ <laughs> เอาเนื้อปลาด้วยเนี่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 ยยกไปเลยซอสหน่อย
ไม่ได้ใส่แว่นเลยนะ อืม เดี๋ยวเราก็เห็นแต่ นี่คือกระเทียมนะครับ
นี่คือกระเทียมอย่างเดียว
แต่เราก็เรียกว่าเนื้อปลา
อืมไม่ซอสหน่อยเหรอ
อืม
อืม
จิ้มกระเทียมก่อนอืม กระเทียมเม็ดใหญ่มาก
เออเขาทอดทั้งเม็ดอะ
อืม
ทอดกระเทียมจริงๆไง
อืมจริงๆ อร่อยจริง อืม
อ่ะสุดท้ายเมนูลุง
สมคำล่ำลือครับ
อ่ะด้วย
จะบอกไม่ใช่สายเด็ด สั่งมาเพียบเลย
<laughs> มันของต้องมันไม่เยอะหรอกเห็นไหมมันจานไปเล็กๆเออ
นี่ใช่ครับ ต้มยำมันก็ต้อง ซดน้ำครับ หลัก
อ่าแน่นอน
ๆชิมน้ำก่อนเพราะว่าเนื้อปลามันก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน เด็ดอยู่ที่น้ำ อือหือ
<laughs>
ได้ได้
โอเคถึงเวลากินแล้วครับ
ได้ครับ โอเคครับ
งั้นผมลุยต่อแล้วนะโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
warp กันไป
วาร์ปมาจากร้านอาหาร เมื่อกี้เออ
warp warp มาแล้วครับจากร้านอาหารตอนนี้เรามาอ่าออกจากกำแพงเพชรละกำลังจะเข้าตากละ
<laughs> เออ
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่โกสัมพีนี่วัดนี้
เอออ๋อ วัดที่นะครับ
อ่าที่ดาวเคยบวชอยู่ที่นี่
ครับ เนี่ยครับ บรรยากาศยามเย็น อากาศกำลังดี อุณหภูมิลดลงเรื่อยๆเออเหลือยี่สิบเก้าแล้ว
อุณหภูมิเหลือยี่สิบเก้าแล้วอ่ะ โอ้ยพัดลมเอามาตั้งสองตัวจะได้ใช้ไหมเนาะ
ใช่โอ้ย เอามาเผื่อ <laughs> ไม่มีดีกว่า เดี๋ยวก็แบบโอ้ยซื้อเงียบมาดีกว่า
เออ
เออ
ผมก็แบ่งมาสองก้อนด้วยซ้ำไป
เออ <laughs> หนักกว่าพี่อีก นู่นเลยข้างหน้า น่าจะมีฝนแล้วทางโน้น แต่กล้องมองก็เห็นแล้ว แสงแสงเริ่มเหลือน้อยแล้ว
แดงเหลือน้อย
เออ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีก็รีสอร์ท หรือมีที่อะไรสวยๆเดี๋ยวถ้ากล้องยังถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ
นี่ก็มันจะเริ่มมืดแล้วเนาะก็เริ่มมองอะไรไม่ค่อยเห็นละ
เออ มันจะเริ่มมืดใช่ ไอวิวที่สวยอ่ะมันอยู่ข้างหน้าไง หายใจไหมวิววิวที่สวยทางที่ไปแม่สอดอะนะ
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวขาเราจะได้น่าจะได้เห็นขากลับ
เออ
นะครับ เห็นวิวป่าวิวเขาสวยๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ขาไปนี่ก็จะมืดมืดแน่นอน
มืดแล้วมืดแน่นอน
มืดแน่นอนครับ ถึงแม่สอดก็มืดแล้วล่ะ
เออ โอเคเดี๋ยวเราก็จะถ่ายถนน ตอนมืดๆให้ดู
เอออันนี้ถนนโล่งเลยเห็นไหม
เออเนี่ยเหมือนเราวิ่งคันเดียวเลย เอ๊ะเพิ่งจะ
มาแล้วครับเนี่ย
เออ เพิ่งจะโล่งตอนจากนี่ออกมาเนี่ยแหละ จากนู่นมาโอ้ย ตลอดทาง
รถเยอะ
ทาง
รถเยอะ เอ้า มีแฟลชยิงอ่ะ
เออ ไม่เกินนะ
<laughs>
แต่จริงว่าเมื่อกี้
น่าจะใช่นะสะพานลอยพอดีอ่ะ แบบ
เออมีคนแอบถ่ายรูปเรา
มีคนแอบถ่ายรูปเดี๋ยว
เออก็ไปรอลุ้นเอากันแล้วกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้องเลย
<laughs> วิ่งไม่ถึงนะเนี่ย
ถ่ายรูปมาได้ไง
เนี่ยเนี่ยดูความเร็วนี่เนี่ยเกินนิดเดียว
เออ ก็ ไม่เกินร้อยยี่สิบอ่ะ
เออไม่เกินร้อยยี่สิบ
อาจจะมีบ้างครับ เดี๋ยวพอเรา แยกไปนะครับเขาก็จะเรียกว่าเขาลวก
เขาลวกใช่ไหม
เขาลวก เป็นที่ทดสอบเลยว่ารถใครความร้อนดีไหม
เออดันเขาอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ดันเขา ส่วนใหญ่ก็ มา มาตายกันตอนเขาเนี่ยแหละ <laughs> ดันเขาด้วยทางเรียบอะนะมันใช้ เครื่องยนต์ค่อนข้างเยอะ
เออ ทองม้วนเราชิวอยู่แล้ว
ชิวชิววิ่งมาอุณหภูมิ แปดสิบห้า ตลอดทางนะ
อืม
ตั้งแต่ไปเปลี่ยนวาล์วน้ำ เจ็ดสิบหก มาปุ๊บเนี่ย
ความ
สบาย
เปิดเร็วขึ้นไงความร้อนก็ไม่ค่อยสะสม
ใช่ครับ นี่เราถึง ตรงนี้เขาเรียกวังเจ้า
ตรงนี้ตัวบางเจ้า
อ่าเออวังเจ้า อันนี้ตรงนี้เขาเรียกชุมชนบ้านวังเจ้า
จนมาบางเจ้า
แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดตาก
เข้าตากแล้วครับ
เดี๋ยวก็แห้งแล้ว
เดี๋ยวก็แห้งแล้ว
ตากแล้ว
<laughs> พรุ่งนี้มาเก็บวันนี้ตาก
นี่
ไม่รู้ว่า เส้นที่จะไปแม่สอดเขาทำถนนเสร็จไปหมดยังไม่รู้
เสร็จหมดแล้วครับ
เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
ถนนเรียบกริบแล้ว
โอ้โห
ถ้ายังไม่พังนะ
เออ เอองั้นก็น่าจะใช้ใช้ความเร็วได้อยู่
ใช้ความเร็วได้ดีกว่าเดิมเยอะ สมัยก่อนที่ผมมาแต่ยังไม่เริ่มทำ จนทำจนเสร็จละ ก็ใช้เวลานานอยู่นะตอนทำอ่ะ ก็วิ่งเส้นนี้มาน่าจะประมาณ หกเจ็ดปีได้แล้วอ่ะแล้วก็เคยวิ่งตอนสมัยเด็กๆเนาะวิ่งอ้อมรอบเชียงใหม่อ่ะ ก็คือมาลงเนี่ยแล้วก็วิ่งกลับไปเชียงใหม่ ถึงปลายทางนะครับ ถึงรีสอร์ทแล้ว เราวันนี้เราพักที่ท่าสองยางฮิว
แต่ตรงอย่างหิ้วไป
นะครับ ฮิว
ไปชมห้องกัน
แล้วก็สมาชิกเราก็จะพักอยู่แถวๆนี้นะครับ
เออ
เดี๋ยวไปพาชมห้อง แบกกระเป๋าเข้ามาแล้วเนี่ย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ค่อยมาเอา
มีบุ้งด้วยนะ
ฮะไหน
มีบุ้งนี่ไงชักใยอยู่เนี่ย
เออวะ โอ้ย พนักงานต้อนรับ
อ้าวแอร์เย็นเชียบ
เปิดแอร์ไว้ให้เรียบร้อย
เปิดแอร์ให้เรียบร้อยครับ
โอ้โห นี่ครับ ของประจำทริปเขา นี่ครับทริปสำรวจนะครับ
ทริปสำรวจ แต่พี่โจ
ตะพี่โจ
ครับชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียน
ตำบลแม่ต้านอำเภอ ท่าสองยางจังหวัดตาก
ไม่ต้องไม่มีรอเรือครับไม่มีรอเรือ
<laughs> ไม่มีรอเรือใช่ไหม
อันนี้เป็นเสื้อนะเดี๋ยวแกะให้ดู
เออ แบบนี้เป็นเสื้อ
เขาทำแจก พี่คนเมื่อกี้แหละ
พี่ไก่อะนะ
พี่ไก่ ทำแจก
โอ้โห นี่เสื้อ แจ๋วสวยครับ
แจกครับ บอกไปเอาไม่ไม่ระบุเยอะจะได้ไปใช้ได้หลายๆงาน
อืม เนี่ยมันเหมาะกับใส่โอ้อุตส่าห์เอาปลอกแขนมาไม่ได้ใช้แล้ว
อืม <laughs> มีเสื้อแขนยาว
เป็นเสื้อแขนยาว
ครับจะได้ไม่เลอะ
ครับ
ลงไปแต่ น่าจะคุกฝุ่นนะรอบนี้ <laughs> ฝนไปไหนก็ไม่รู้
<laughs>
แห้งเชียว โอเค
โอเค อ่ะยังไงก็
ห้องก็ถือว่าโอเคนะครับ
เนาะ ห้องกว้าง
ราคาห้าร้อยบาท
เออ
ราคาห้าร้อยบาท
ห้องละห้าร้อยบาท
ใช่
โอ้โห
ถือว่าดีแหละ
ถือมากมากห้องน้ำกว้าง
ห้องห้องน้ำ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ที่เนี่ยดี
เออห้องกว้าง
คือก็เลยย้ายกันมาอยู่นี่ประจำ
อืม ทีวีจอห้าสิบนิ้ว
ห้าสิบนิ้ว <laughs> อาธรรมดานิดนึง
<laughs> โอเคมีตู้เย็นพร้อม โอ้แนะนำเลยถ้าใครมาท่าสองยางผมว่าคุ้มละเออ
อืม
ห้องละห้าร้อยเนี่ยถูกมาก
อืม
อืม
เออลืมยังไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลย
แอร์เย็นฉ่ำ แกงลืมไป
<laughs> ไม่ได้
<laughs> โอเคครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราว่ากันน่าจะไม่มีอะไรหนักแล้วผมว่าถ้ามันไม่ตกเนี่ย
อืม ใช่ เออไม่เจอฝนซะงั้น
ไม่เจอฝนซะงั้นตั้งใจมาเจอฝน
เออ ก็ไม่แน่นะเช้ามืดอาจจะตก
ก็ไม่รู้ก็ลุ้นกันอันนั้นลุ้นกันนาทีสุดท้าย
เออ ก็ลุ้นลุ้นเออลุ้นดูสิว่าพรุ่งนี้จะได้มันไหม
เออเอากบฝุ่นไหนก็ยังดี
<laughs> เออ
<laughs> ไม่อยากไม่ไม่อยากเจอฝุ่นเยอะ โอเคครับ
ครับยังไงเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี